อ่าอ่า
อ่า
จ้าอ่ะ
ลดเยอะที่สุดในรอบ
อ่าวันนี้ วันนี้ค่ะมาทำโชว์อะไรเอ่ยของเรา
อ๋อวันนี้นะครับเราสองคนมางาน Lazada สิบเอ็ดสิบเอ็ด Super Show นะครับก็มาเล่นเกมครับผมมาเล่นเกมแจกโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับของผมก็จะมีคูปองนะครับผมส่งฟรีทั่วไทย
สิบเอ็ดสิบเอ็ด Super Show นะครับ ใช่แล้วครับ
ของกันมีอะไรบ้าง
เหมือนกับปะปีแหละครับ
อย่างเราสองคนขาช็อปอยู่แล้วมีโดนอะไรไปบ้างคะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
ใช่เราก็เล็งไว้
เฮ้ย เราอยากได้เครื่องล้างจาน เราก็เลยแบบว่ากดไปแล้วใช่ครับเรียบร้อยส่งฟรี
อืม กันก็มองมองไว้ครับ แต่เขาบอกว่าคืนนี้เดี๋ยวเขาจะมีลดเยอะที่สุดอีก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ก็เรียกไว้กดขึ้น
ใช่ก็เราเกิดคืนนี้ครับ
ยังไงฝากแฟนๆนะคะยังมีเวลาเหลือให้ช็อปเนาะ
ฝากเนาะ
ใช่ครับยังมีเวลาเหลือนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขาลดที่เยอะที่สุดในรอบปีนะครับก็อยาก
ใช่คือลดถูกที่สุดเลยในรอบปี
ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาช็อปกันเยอะๆนะครับใน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ
อืม
ของเราครบรอบห้าปีด้วยกัน
พวกเราห้าปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อใช่
ใช่ครับก็ครบรอบสำหรับ
ใช่ใช่ใช่
ไง
ห้าปี
ครับ
เรื่องตกใจ
ใช่
ใช่ที่วัดทำบุญตึกใช่ไหมครับวันนี้ใช่
ใช่แต่
อืม
แล้ว
ไปดูมาละรูปที่ลงวันนั้นก็คือเหมือนแบบตาโตอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
อืม
ที่เป็นแบบ
ตาโตคืออะไร
พูดแบบ
รูปที่ลงวันนั้นไงคือเราใช้แอปตาโต
อ๋อแอปตาโต
เออ
ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับครบรอบ ห้า ปีนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำงาน Lazada นะครับก็ถือว่าเป็นครบรอบ
ครับ
ห้า ปีที่ดีมากๆครับ
ใช่ครับให้มันมีงานอย่างนี้ไปปีที่หกปีที่เจ็ดต่อไปด้วยนะครับ
ห้าปีแล้วเป็นไงคู่เราเออเปลี่ยนผ่าน
พูดเรามันผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะห้า
ใช่
เออ
ปี
ใช่ใช่ก็
นานปะ
เออนาน
นาน
นานมากเนอะ จริงๆตอนนี้ก็จะสามสิบแล้วเนอะ
ตั้งแต่เป็นเด็ก
เดี๋ยวเอาอายุพูดสิ
เออ เออขอขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่ตัวนี้
ครับ
เออเป็นไงบ้างห้าปี
แต่ก็ก็นานครับก็ดีใจครับที่ทุกคนยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็จำนวนคนที่เข้ามาเป็นเบบีก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออในขณะที่ทุกอย่างมันแบบหยุดนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังมีสิ่งที่เขายังคอยติดตามเราอยู่เรื่อยๆเราก็ดีใจมากๆเลยครับ
จากวันนั้นจนวันนี้เรารู้สึกว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับ
อายุของเราที่มันเปลี่ยนไปครับแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวของเรานะครับไม่ไม่ไม่ก็ความรับผิดชอบต่องานแหละเนาะเราก็มีมีการทำงานที่มากขึ้นประสบการณ์ในการทำงานเราก็มากขึ้นหลังจากนี้เราก็ต้องทำอะไรให้มันดีๆขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปให้มากขึ้นครับ
ใช่ ครับ
มีอะไรตอบแทนแฟนคลับไหมคะ
ตอบแทนแฟนคลับก็ช่วงนี้แหละน่าจะแบบว่าได้เจอกันบ่อยอาจจะมีนัดมาเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนตอนช่วงที่ผ่านมาก็คือเราไม่ได้เจอกันเลยนะครับเริ่มตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วมีอีเวนต์แล้วก็จะได้เจอก็เจอกันทุกคนนะครับก็คิดถึงทุกคนตลอด
อืม อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวนัดรวมใหญ่เลยแต่ตอน
มีแฟน
อืม
นี้เนี่ยยัง
มีตอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
แฟนมีตเหรอ
เออไม่ไม่ไม่เป็นแฟนมีครับผม
หรือคอนเสิร์ตหรืออะไร
อาจจะแบบรวมที่บ้านเจอกันอะไรเงี้ย
นัดเจอกันพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ทักทายถ่าย
ใช
ใช
รูป่
่
ใช่โอ้โห
แฟนมีต
แต่แฟนมีไม่ไม่แบบไม่เก็บตังค์ฟรีงาน
อ่
อ่
นี้ฟรี
าเรียกว่าคืนกำไรให้แฟน
า
ใช
คลับ
่
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีบ้างให้เรามาห้าปีแล้ว
อ่าคืนกำไรลงกันก็คืนกำไรเหมือนกันลงรูปเซ็กซี
ลงรูปเซ็กซี่
่
ล่าสุดไปทะเล
กัน
ไม่อยากไปเที่ยวแต่ว่าเราไปหารูปเก่าไง
พี่เหรอ
เราไปหารูปเก่ามาแล้วเราก็ไปเลื่อนๆดูว่าเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ลงอ่ะเราก็ลงหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ายอดไลค์ยอดคอมเมนต์ก็คือเยอะกว่ารูปอื่นๆเลย
ยอดไลค์มันสูงมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ถล่มทลายพวกคุณเลย
ก็เขาอาจจะไม่เคยเห็นว่าเราใส่อะไรอย่างเงี้ยแบบนิดๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นใช
แต่เราก็พอมีของที่จะแบบโชว์อยู่เนาะ
่ ก็ผมก็ผมไม่รู้ครับ
เอาเลยเอาเลย
พี่ออฟว่าไงคะพี่ออฟว่าไง
เรื่องอะไรครับ
เออยังไง
คะเห็นน้องกันโชว์แล้ว
เขามีของเขาอยู่แล้วครับทุนเดิมของเขาคือมีอยู่แล้วแล้วก็เหมือน
อืม
ตั้งแต่นานแล้ว
ตั้งแต่แอตติจูดเมื่อก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ว่าก็ยังมีโครงที่ที่แข็งแกร่งอยู่ที่ยังสามารถยังแบบโชว์ได้อยู่
อืม
ก็โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แล้วเราต้องโชว์แข่งกับเขาไหมคะ
เอ่อของผมเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อวันแพ็คนะครับผมซึ่งไม่ได้แบ่งออกเป็นหกลูก
เออ
น่าจะรวมมาอยู่ลูกเดียวนะครับผมแต่ว่าในปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
แต่ตอนนี้เราก็อาจจะฟิต
จะต้องฟิตไหมพี่ยอม
กำลังเร่งฟิตอยู่ไหม
ความลับ
อ๋อ
อยากจะคอมเมนต์
ดูผอมลงปะ
ไม่รับแล้วเพราะว่าบอกแล้ว
ดูผอมลงปะ
แต่ไม่อยากเชื่อเลยถ้าไม่เราไม่ได้
พอพอ
เอ้ยอะไร
เออ
จะให้โชว์เหรอครับ
เราอยากจะคอมเมนต์อะไรกับรูปของน้องไหมคะ
โอ้ยไออันนั้นคือเราไม่ต้องไปทำให้คนอื่นเขารู้ครับถ้าเราจะแบบเอ้ยบอกกันเดี๋ยวเราบอกกันเอง
อ
เอือ
ม
ความลับของกัน
อุ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออพี่กันไหม อ่ะพี่กัน
ไปเลยจ้ะ
ครับ
คดีความตอนนี้มันคืบหน้าถึงอะไร
อุ้ยเรื่องคเรื่องคดีเหรอครับ
สามารถได้ไหม
กันยังไม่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 เรื่องคดีครับ
เออ
ครับมีอยู่ครับ
บริษัทกำลังดำเนินการอยู่
ก็คือ
อ๋อใช่ครับ
มีอยู่คืออะไร
กันไม่รู้ว่ารายละเอียดยังไงบ้างไงกันนะแบบใช่
แต่ก็
แต่
ครับ
คือยังแบบว่าแบบ
ก็คือเราตาม อะไรอยู่
ใช่ครับเรามีกันเซ็นอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ ก็คือให้
คนคนเขาอยากขอเงินอะไรเขาก็เซ็นให้หมดครับ
เอ้ย
ใจดีมาก
ยื่นให้เซ็นอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
อ่านอย่างเดียวไม่ได้อ่านด้วยเซ็นอย่างเดียว
ก็คือ โอเคเนาะเอาโอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ จ้าตามเลย